สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ channel ลองดูซี่ by Pacho channel ที่จะนำพาทุกคนไปสู่ความสนุกความฟินกับ Series และภาพยนตร์เกาหลีหลากหลายแนวที่ไม่ควรพลาด รวมไปถึงการอัปเดตแวดวง Series เรื่องใหม่ที่จะทำให้คุณไม่ตกเทรนด์ค่ะ วันนี้ตรงกับวันลอยกระทง เย็นนี้ไปลอยกระทงกันที่ไหนบ้างคะ ถ้าใครไปลอยกระทงเสร็จแล้วหรือไม่ได้ไปลอย มาดูคลิปสรุปภาพรวมของซีรี่ย์เกาหลีน่าดูประจำเดือนนี้กันค่ะ ว่ามีทั้งหมดกี่เรื่องเรื่องอะไรบ้างที่เราควรต้องดูหรือจดลง list ป้าได้รวบรวมไว้ให้ทุกคนแล้วค่ะ อย่ามัวเสียเวลาเราไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ สำหรับเดือนนี้มี Series ที่น่าดูถึง ห้า เรื่องเลยค่ะ ถือว่าเยอะมากนะคะ เพราะมี Series ช่วงปลายเดือนกันยายนเข้ามาอยู่ใน list เพิ่มด้วย จัดกันให้จุกๆไปเลยค่ะ เราไปเริ่มกับเรื่องที่หนึ่งกันดีกว่าค่ะ เรื่อง Eighteen Again แนวของเรื่องคือโรแมนติกแฟนตาซี สำหรับเรื่องย่อคร่าวๆนะคะ พระเอกแต่งงานกับนางเอก ทั้งสองคนมีลูกด้วยกัน ดูเป็นครอบครัวที่แสนจะอบอุ่น แต่ความเป็นจริงแล้วนั้น ความสัมพันธ์ของเขาและเธอเริ่มสั่นคลอน จนเกือบจะหย่าร้างกัน จู่ๆก็เกิดปาฏิหาริย์ที่ไม่คาดฝันขึ้นกับพระเอก ทำให้เขาได้กลับกลายเป็นตัวเองในวัย สิบแปด ปีอีกครั้ง โดยที่เขาต้องเก็บไว้เป็นความลับ ส่วนทางด้านของนางเอก เธอกลับไปทำงานเป็นผู้ประกาศข่าวอีกครั้ง หลังจากที่เธอต้องออกจากงานเพื่อมาเลี้ยงดูลูกและเป็นแม่บ้านมานานตลอด สิบแปด ปี สุดท้ายเรื่องราวโอลหม่านที่เกิดขึ้นกับครอบครัวนี้จะจบลงอย่างไร พระเอกจะกลับไปสู่ร่างปัจจุบันได้หรือไม่ สถานะของครอบครัวนี้จะกลับมาอบอุ่นเหมือนเดิมไหม ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ นำแสดงโดย หนึ่ง ยุนซังฮยอน สอง อีโดฮยอน และ สาม คิมฮานึนค่ะ Series เรื่องนี้หลังจาก on air อี พี หนึ่ง ไปแล้วนั้น สร้างความประทับใจให้กับแฟนซีรี่ย์เกาหลีเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะพระเอกรุ่นเล็กอย่างอีโดฮยอน แม้เขาจะเพิ่งเดบิวต์ไปได้ไม่นาน เพียง สาม ปีเท่านั้นนะคะ ก็ได้รับบทนักแสดงนำเต็มตัวเรื่องแรกไปซะแล้ว เขาได้เผยเสน่ห์ทางการแสดงขึ้นไปอีกหนึ่งขั้นเลยค่ะ เพราะจะต้องแสดงบทบาทซับซ้อนหลายชั้น และยังต้องแสดงให้คนดูเชื่อว่าเขาคือพระเอกที่ความเป็นจริงแล้วโตเป็นผู้ใหญ่ แต่งงานมีครอบครัวแล้ว ไหนจะต้องมาประกบคู่กับนางเอกรุ่นพี่อย่างคิมฮานึนด้วย ถือว่าเป็นการพิสูจน์ฝีมือทางการแสดงเป็นอย่างมากค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาได้ฝากฝีมือไว้ในซีรี่ส์เรื่อง Hotel Del Luna มาแล้วกับบทบาทรักแรกของนางเอกที่น่าสงสาร ใครที่ชื่นชอบพระเอกหนุ่มหน้าใหม่คนนี้ ห้ามพลาดเรื่องนี้ด้วยประการทั้งปวงนะคะ อีกหนึ่งความพิเศษสุดฟินนั่นก็คือ ยังเป็นการแจ้งเกิดให้กับดาวรุ่งดวงใหม่อีกหลายคน ที่มาฝากฝีมือการแสดงไว้อีกเช่นกันค่ะ ซีรี่ส์เรื่องนี้มีทั้งหมด สิบหก อี พี ปัจจุบัน on air ถึง อี พี ที่ สิบสอง แล้วค่ะ เรื่องที่สองค่ะ More Than Friends แนวของเรื่องคือ Romantic Comedy สำหรับเรื่องย่อคร่าวๆนะคะ เป็นเรื่องราวของเพื่อนสนิทสองคนที่ต่างฝ่ายก็แอบรักซึ่งกันและกัน โดยที่ทั้งสองคนไม่กล้าที่จะเผยความในใจออกไปให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้ เพราะมีคำว่าเพื่อนคั่นกลางอยู่ พระเอกกับนางเอกเป็นเพื่อนสนิทกันมาเป็นเวลายาวนานกว่าสิบปีโดยทั้งคู่แอบชอบกันแต่ไม่กล้าเผยความรู้สึกในใจออกไป จนในที่สุดก็มีเรื่องเข้าใจผิดกันมาเป็นบททดสอบความสัมพันธ์ของทั้งสองคน สุดท้ายพระเอกและนางเอกจะกล้าทำตามเสียงหัวใจของตัวเองหรือไม่ พวกเขาจะก้าวผ่าน friend zone ไปได้ไหม ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ นำแสดงโดย หนึ่ง องซองอู สอง ชินเยอึน สาม คิมดงจุน และ สี่ เพียวจีฮุนค่ะ ซีรี่ย์เรื่องนี้เป็นสูตรสำเร็จของโครงเรื่องหลักสุดคลาสสิก ที่นำมาสร้างซีรี่ส์หรือภาพยนตร์กี่ครั้งก็ได้รับความนิยมเหมือนเดิม เพราะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงของใครหลายๆคนในช่วงชีวิตหนึ่ง กับความสัมพันธ์แอบรักเพื่อนสนิท แอบรักข้างเดียว คนดูก็จะอินไปกับเรื่องราวได้ง่ายค่ะ และคอยลุ้นเอาใจช่วยให้กับความรักของตัวพระเอกและนางเอกทั้งสองคนให้รักกันจริงๆ ใครที่ชื่นชอบไอดอลหนุ่มอารมณ์ดีสายวาไรตี้อย่างองซองอูแล้วล่ะก็ไม่ควรพลาดนะคะจากตัวเรื่องราวแล้วนั้นเราคงเดาเนื้อเรื่องได้ไม่ยาก แต่เรื่องความฟินความจิ้นนั้นคงจัดเต็มแบบฉบับพี่เกาเขาแน่ๆค่ะ ซีรี่ย์เรื่องนี้มีทั้งหมด สิบหก อี พี ปัจจุบัน on air ถึง อี พี ที่ แปด แล้ว และในคืนนี้จะ on air อี พี ที่ เก้า ค่ะ เรื่องที่สามค่ะ Private Life แนวของเรื่องคือโรแมนติกอาชญากรรม สำหรับเรื่องย่อคร่าวๆนะคะ นางเอกเป็นนักต้มตุ๋นมืออาชีพ โดยเธอมีความจำเป็นที่ต้องหลอกลวงคนอื่นเพื่อเอาชีวิตรอด และเธอได้เข้าไปพัวพันและล่วงรู้ความลับระดับชาติ โดยต้องต่อสู้กับบริษัทยักษ์ใหญ่ เธอต้องการที่จะเปิดเผยความจริงนี้ให้ได้ ในการเปิดเผยความลับครั้งนี้ไม่ง่ายเลย นอกจากเธอแล้วยังมีคนอีกหลายคนที่เข้ามาร่วมสถานการณ์อันแสนเลวร้ายในครั้งนี้ด้วยสุดท้ายนางเอกจะเปิดโปงความลับระดับชาติครั้งนี้สำเร็จหรือไม่ ไปเอาใจช่วยให้เธอพ้นจากสถานการณ์นี้กันนะคะ นำแสดงโดย หนึ่ง ซอฮยอน สอง โคกยองเพียว สาม คิมโฮจิน และ สี่ คิมยองมินค่ะ ซีรี่ย์เรื่องนี้มีโครงเรื่องหลักที่ซับซ้อนเข้มข้นมาก หลอกกันไปมาหลายตลบ และทำให้เราคนดูรู้ถึงกลโกงของนักต้มตุ๋นมืออาชีพที่สะท้อนความจริงในสังคมปัจจุบันค่ะ คดีต้มตุ๋นต่างๆที่นำมาเสนอในซีรี่ย์เรื่องนี้ล้วนเป็นสิ่งที่เราเคยพบเจอ ได้ยินหรือมีประสบการณ์ตรงกันมาแล้ว ทั้งข่าวในทางทีวี หนังสือพิมพ์ รวมไปถึงการสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ในโลกโซเชียลที่ใช้เพื่อหาผลประโยชน์จากการหลอกลวงค่ะ ดังคำกล่าวที่ว่าไม่รู้หน้าไม่รู้ใจวางใจใครไม่ได้เลยสำหรับสังคมสมัยนี้นะคะ เราจะได้รับความรู้และวิธีการเอาตัวรอดจากกลโกงเหล่านี้ได้จากการดูซีรี่ย์เรื่องนี้นั่นเองค่ะ ซีรี่ย์เรื่องนี้มีทั้งหมด สิบหก อี พี ปัจจุบัน on air ถึง อี พี ที่ แปด แล้ว และสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง Netflix ค่ะ เรื่องที่สี่ค่ะ โดโดซอนซอนลาลาซอน โน้ตรักทำนองหวาน แนวของเรื่องคือโรแมนติกคอมเมดี้และดนตรีค่ะ สำหรับเรื่องย่อคร่าวๆนะคะ เมื่อเรื่องราวทั้งหมดเกิดจากจุดเริ่มต้นของชายหนุ่มและหญิงสาวต้องมาพบเจอกัน นางเอกเป็นนักเปียโน เธอมีเสน่ห์ที่ทำให้ผู้คนรอบข้างหัวเราะไปพร้อมกันกับเธอเสมอ แม้ในตอนนี้ตัวเธอเองกำลังประสบปัญหาครั้งใหญ่ในชีวิตก็ตาม เธอได้มาพบกับพระเอกที่สถาบันสอนเปียโนในหมู่บ้านแห่งนี้ เขาเป็นคนที่แข็งกร้าวและมีความลับซ่อนอยู่ หลังจากที่ทั้งคู่ได้เจอกันนั้น ความสัมพันธ์ของพวกเขาค่อยๆพัฒนาจนเกิดเป็นความรักโรแมนติกอันแสนหวาน ความลับที่พระเอกซ่อนอยู่คืออะไร ไปติดตามค้นหาความจริงกันได้ในซีรี่ส์เลยค่ะ นำแสดงโดย หนึ่ง โกอารา สอง อีแจอุก และ สาม คิมจูฮยอนค่ะ ซีรี่ย์เรื่องนี้มีความน่าสนใจของความแตกต่างทางด้านบุคลิกของตัวพระเอกกับนางเอกอย่างชัดเจน พระเอกเป็นคนเย็นชา นางเอกเป็นคนมองโลกในแง่ดีและสดใส ในความต่างกันสุดขั้วนี้เอง ทำให้เกิดเคมีความฟินได้อย่างลงตัว ทำให้แฟนซีรี่ย์อย่างเราได้ยิ้มไปกับเรื่องราวการเยียวยาจิตใจของทั้งสองตัวละครนี้ อีกทั้งเราคนดูก็จะมีความสุขไปพร้อมกันด้วย และยังเป็นผลงานซีรี่ย์เรื่องแรกของพระเอกหน้าใหม่อย่างอีแจอุก ที่ได้รับบทนักแสดงนำครั้งแรก หลังจากที่ก่อนหน้านี้เขาแสดงเป็นนักแสดงสมทบและตัวละครรองมาแล้ว ใครที่เป็นแฟนคลับของพระเอกหนุ่มหน้าใหม่คนนี้ต้องจดลง list กันแล้วล่ะค่ะ ซีรี่ย์เรื่องนี้มีทั้งหมด สิบหก อี พี ปัจจุบัน on air ถึง อี พี ที่ แปด แล้ว และสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง Netflix ค่ะ มาถึงเรื่องสุดท้ายของเดือนนี้กันแล้วนะคะ กับเรื่องที่ ห้า ค่ะ เรื่อง Tale of the Nine Tail แนวของเรื่องคือ เมโลดราม่า แฟนตาซี คอมเมดี้ ค่ะ สำหรับเรื่องย่อคร่าวๆนะคะ พระเอกเป็นสุนัขจิ้งจอกเก้าหางหรือกูมิโฮ เขาสามารถแปลงกายเป็นคนได้ และยังมาอาศัยอยู่บนโลกมนุษย์นี้ได้อย่างกลมกลืน จนมาวันหนึ่งเขาได้พบกับนางเอก เธอเป็นโปรดิวเซอร์รายการสืบสวนสอบสวนและตามหาความจริงของเรื่องเหนือธรรมชาติ เธอจึงพยายามที่จะชักชวนพระเอกให้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการของเธอให้ได้ เรื่องราวสุดอลหม่านจึงเกิดขึ้นระหว่างพวกเขาทั้งสองคน สุดท้ายการมายังโลกมนุษย์ของกูมิโฮหนุ่มตนนี้มีจุดประสงค์เพื่ออะไร และเขาจะไปเป็นแขกรับเชิญในรายการของนางเอกหรือไม่ ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ นำแสดงโดย หนึ่ง อีดงอุก สอง โชโบอา และ สาม คิมบอมค่ะ Series เรื่องนี้ได้รับการจับตามองจากแฟนๆซีรี่ย์เกาหลีเป็นอย่างมาก ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่ม on air เลยค่ะ เพราะคนที่มารับบทพระเอกของเรื่องคืออีดงอุก แค่นี้ก็เป็นแม่เหล็กอย่างดีที่จะดึงดูดแฟน Series ให้มารอรับชมแล้วค่ะ เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีอีกหนึ่งหนุ่ม คิมบอมที่ comeback ผลงาน Series ในรอบ สี่ ปี มาเสริมความปังให้กับ Series เรื่องนี้ไปอีก อีกทั้งยังเป็นการนำตำนานนิทานพื้นบ้านอย่างสุนัขจิ้งจอกเก้าหางมาตีความใหม่ ให้แตกต่างจาก Series เรื่องอื่นๆก่อนหน้านี้ มันเลยน่าดูเอามากๆค่ะ แค่นี้ก็เป็นตัวการันตีได้แล้วว่าปังไม่ควรพลาดนะคะ Series เรื่องนี้มีทั้งหมด สิบหก อี พี ปัจจุบัน on air ถึง อี พี ที่ แปด แล้วค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับซีรี่ย์เกาหลีน่าดูประจำเดือนนี้ทั้ง ห้า เรื่อง ห้า แนวที่ป้ามาสรุปไว้ให้ ป้าเชื่อว่าแฟนๆ Series หลายคนไม่พลาดที่จะชมแน่นอน แต่เผื่อมีใครเก็บจดลง list ไม่หมด ก็มาดูสรุปจากคลิปนี้ได้เลยค่ะ สำหรับ Series ใหม่เดือนหน้านั้นจะมีเรื่องที่น่าสนใจกี่เรื่อง รออัปเดตจากช่องของป้าได้เลยนะคะ นำมาฝากกันเหมือนเดิมแน่นอนค่ะ ก่อนจากกันป้ามีเรื่องอยากสอบถามหน่อยนะคะ เกี่ยวกับการอัปเดต Series ใหม่ ทุกคนชอบแบบแยกเป็นเรื่องๆหรือชอบแบบรวมกันในคลิปเดียวคะ ถ้าอยากให้ป้าทำแบบไหนให้มาเม้นบอกหน่อยนะคะ ป้าจะได้ตัดสินใจถูกว่าจะกลับไปอัปเดตแบบเดิมดีหรือเปล่า ฝากด้วยนะคะ เพราะมีบางคนเข้ามาแล้วหาเรื่องใหม่ไม่เจอนะคะ ป้าจะได้กลับไปแยกเป็นเรื่องๆเหมือนเดิมค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของ อี พี นี้แล้วนะคะ ถ้าดู Series จบแล้วไม่รู้จะดูเรื่องไหนต่อ อย่าลืม Channel ลองดูซี่ by ป้าโฉนะคะ คัดสรร Series ดีๆส่งถึงมือคุณ และอัปเดตซีรี่ย์เกาหลีใหม่ๆให้ทุกคนไม่ตกเทรนด์ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งกรุ้งกิ้งกุ้งกริ้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมการกดติดตามและคอมเมนต์นะคะ สำหรับใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับ Series อยากจะแชร์อยากจะบอกต่อ มาเม้นคุยกันกับป้าใต้ล่างได้ค่ะ สำหรับวันนี้ป้าขอลาไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ